วิธีลบสินค้าออกจากตะกร้า TikTokshop ของเราในหน้าช่อง TikTok นะคะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ให้เรานะคะเข้ามาในช่องของ TikTok ของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกแท็บนี้เลยนะคะ ตะกร้า TikTokshop นะคะ ดูดีๆด้วยนะคะ ระหว่างตะกร้า TikTokshop กับกุญแจล็อกคลิปวิดีโอของเรามันจะคล้ายๆกันนะคะ ในส่วนของตะกร้าจะมีจุด สอง จุดอยู่นะคะ พอจิ้มเข้าไปแล้วให้เราเลือกไปที่คำว่าเข้าสู่นะคะ อันนี้คือ step ที่ หนึ่ง อันนี้คือ step ที่สองนะคะ เสร็จแล้วจิ้มเข้าไปที่ตรงคำว่าเข้าสู่ได้เลยอ่าพอเข้ามาที่หน้าของ TikTokshop แบบนี้ แท็บที่จะทำให้เราสามารถไปจัดการสินค้าในร้านค้าของเราได้ก็คือแท็บ Manage Product ตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มสินค้า ลบสินค้า ซ่อนสินค้าได้ที่ตรงแท็บนี้เลยนะคะอ่ะจิ้มเข้าไปได้เลย พอจิ้มเข้ามาที่หน้าจัดการสินค้านะคะ จะมีให้เราดูสองแท็บก็คือแท็บของร้านค้ากับชุดสินค้าไลฟ์นะคะ ให้เราเลือกไปที่แท็บของร้านค้า เราต้องการที่จะลบสินค้าตัวไหนออกจากตะกร้าของเรานะคะ ให้เราเลือกไปที่สินค้าตัวนั้น สมมุติว่าครูต้องการอยากจะลบสินค้าตัวนี้นะคะ ออกจากตะกร้านะคะ ครูก็จะเลือกไปที่จุดสามจุดนะคะ จุดสามจุดตรงนี้จิ้มเข้าไปได้เลย พอจิ้มเข้าไปแล้วจะมีแท็บขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าให้เราแก้ไขสินค้า ปักหมุดไว้ด้านบนไหมหรือว่ายกเลิกการซ่อนหรือว่าลบรายการนะคะ สินค้าตรงนี้ของครูซ่อนไว้เขาก็จะมีแถบยกเลิกการซ่อนสินค้าไว้ ให้เราเลือกไปที่ลบรายการได้เลยอ่าจิ้มเข้าไปที่ลบรายการนะคะเขาจะมี pop-up เตือนเราค่ะว่าเราจะลบสินค้าตัวนี้หรือเปล่า ให้เราเลือกไปตรงคำว่าลบได้เลย นี่แบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะสินค้าตัวนี้ก็จะถูกลบออกจากตะกร้าสินค้าของเราแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่มีโปรแกรมนะคะในการเป็น Affiliate หรือว่ามีตะกร้าสินค้าในหน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ สามารถเพิ่มสินค้าหรือว่าลบสินค้าที่เราไม่ต้องการที่จะขายหรือว่าต้องการที่จะขายได้เลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูแซนด้ามีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ